สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ฟังกันนะคะ ว่าเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 เรามาชมกันค่ะ สำหรับละครหลังข่าวค่ะ เรามาเริ่มจากละครที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารก่อนแล้วกันนะคะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครรีรันเรื่องโซ่เวรีค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอเป็นตอนที่ 9 และ 10 ค่ะ ได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 4.1 และก็ 3.7 ค่ะ ในขณะที่ช่อง 3 ค่ะ ละครเรื่อง Help Me คุณผีช่วยด้วยค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เป็นตอนที่ 2 และ 3 ค่ะ ได้เรตติ้งอยู่ที่ 1.9 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะส่วนทางช่องวัน 31 นะคะ เป็นละครเรื่องพรหมไม่ได้ลิขิตรีรันค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอเป็น 2 ตอนสุดท้ายนะคะ ได้เรตติ้งตอนก่อนจบอยู่ที่ 1.7 นะคะ แล้วก็เรตติ้งตอนจบปิดเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 2.2 ค่ะ และเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องพระจันทร์แดงค่ะ เป็นการนำแสดงของโตโน่ภาคินแล้วก็ริชชี่อรเน่นะคะ โดยเริ่มตอนแรกคืนนี้นะคะแฟนๆละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้นะคะ สำหรับละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ช่อง 7 นะคะ เป็นละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจรีรันค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเสนอมาตอนที่ 11 และ 12 ค่ะ ได้เรตติ้งอยู่ที่ 2.8 และก็ 2.7 ค่ะ ส่วนทางช่อง 3 นะคะ เป็นละครเรื่องพฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอไปตอนที่ 16 หรือตอนจบนะคะ ได้เรตติ้งปิดตัวไปที่ 1.5 ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยละครเรื่องเกมล่าทรชนค่ะ เปิดตัวตอนแรกค่ะได้เรตติ้ง 1.6 ค่ะในขณะที่ช่องวัน 31 นะคะ เป็นละครเรื่องกระเช้าสีดาค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอไปตอนที่ 9 และ 10 นะคะ ได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 4.5 และก็ 4.9 ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ช่อง 7 นะคะ ละครรีรันเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้าค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอไปตอนที่ 19 20 และ 21 ค่ะ ได้เรตติ้งอยู่ที่ 4.2 4.1 และก็ 4.1 ค่ะ และสำหรับละครเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้านี้นะคะ ก็จะจบแล้วนะคะ ในวันเสาร์นี้ และเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อในคืนวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้ ก็คือละครเรื่องพริกกับเกลือค่ะเป็นการนำแสดงของธันวาสุริยะจักรแล้วก็แคสัญญาค่ะ แฟนๆที่รอคอยการกลับมาจิ้นของทั้งคู่อีกครั้ง ก็รอติดตามชมกันได้นะคะ โดยอาทิตย์นี้เริ่มเป็นตอนแรกค่ะ ส่วนทางช่อง 3 ค่ะ เป็นละครรีรันเรื่องทุ่งเสน่หานะคะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 9 10 และ 11 ค่ะ ได้เรตติ้งอยู่ที่ 1.9 2.2 และก็ 2.0 ค่ะ เรามาชมละครเย็นก่อนข่าวช่วงเวลา 19 นาฬิกากันบ้างค่ะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องธิดาวานรค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอตอนที่ 4-8 เรตติ้งทั้งสัปดาห์สูงสุดอยู่ที่ 5.5 ในตอนที่ 5 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะส่วนทางช่อง 3 นะคะเป็นละครเรื่องนางฟ้าอสูรในสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอตอนที่ 5-9 ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ 4.7 ในตอนที่ 9 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะและในขณะที่ทางช่องวัน 31 นะคะเป็นละครเรื่องภูผาผีคุ้มค่ะได้เรตติ้งตอนที่ 9-12 เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ 4.0 ในตอนที่ 12 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์เรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ 25-31 ตุลาคมค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะลงจาก 2 เมื่อสัปดาห์ก่อนมาอยู่อันดับที่ 3 ในสัปดาห์ล่าสุดนั่นก็คือละครเรื่องโซ่เวรี รีรันค่ะออกอากาศทางช่อง 7 ได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ 4.1 ในตอนที่ 9 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะลงจาก 1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่ 2 ในสัปดาห์ล่าสุดนั่นก็คือละครเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้าค่ะออกอากาศทางช่อง 7 ได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ 4.2 ในตอนที่ 19 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะขึ้นจาก 3 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่ในอันดับที่ 1 ในสัปดาห์ล่าสุดนั่นก็คือละครเรื่องกระเช้าสีดาค่ะออกอากาศทางช่องวัน 31 ด้วยเรตติ้ง 4.9 ในตอนที่ 10 ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะเข้ามาใหม่อีกครั้งในสัปดาห์นี้นะคะนั่นก็คือละครเรื่องภูผาผีคุ้มค่ะออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ 4.0 ในตอนที่ 12 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะเข้ามาใหม่นะคะเป็นละครเรื่องนางฟ้าอสูรค่ะออกอากาศทางช่อง 3 ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ 4.7 ในตอนที่ 9 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะขึ้นจาก 2 เมื่อสัปดาห์ก่อนมาอยู่อันดับที่ 1 ในสัปดาห์ล่าสุดนั่นก็คือละครเรื่องธิดาวานรค่ะออกอากาศทางช่อง 7 นะคะได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ 5.5 ในตอนที่ 5 ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ